หนุ่มกรรชัยอวดลุคใหม่สไตล์โอปป้า อยู่วงการบันเทิงมายาวนานเลยนะคะสำหรับผู้ประกาศข่าวและพิธีกรคนเก่งอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดทำเอาบรรดาแฟนคลับทั้งอึ้งและเซอร์ไพรส์กันหนักมาก ที่แม้จะอยู่วงการมายาวนานแล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า เจ้าตัวนั้นยังคงมีความเป็นหน้าตาเด็กและหล่อคงเดิม ซึ่งหนุ่มกรรชัยนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาแสนนาน จนถูกขนานนามให้เป็นคาสโนวาตัวพ่อของวงการเลยนะคะสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ปัจจุบันได้ผันตัวไปเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวตามช่องทีวีชื่อดังมากมายทำให้นานๆทีจะได้เห็นพี่หนุ่มเคลื่อนไหวทางโซเชียล อายุ 51 แล้ว แต่ว่าหน้าสดๆในลุคที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ ดูแทบจะไม่ออกเลยว่าเจ้าตัวนั้นจะอายุก้าวเข้าสู่วัย 50 ปีเต็มแล้ว เพราะว่าหน้ายังเด็กสดใสมากจริงๆ แต่ว่าล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ภาพอวดลุคสุดคูลโพสต์ท่าอย่างกับโอปป้าเกาหลี กับแคปชั่นสั้นๆว่า ผมนี่ขึ้นเลย งานนี้แฟนๆแห่คอมเมนต์แซวสนั่นกันเลย แม้แต่สาวแอฟทักษอร ไมค์พิรัชต์ก็ยังต้องเอ่ยปากเลยว่าโอปป้าสุดๆ แหมหล่อระดับโอปป้าแบบนี้ใครล่ะจะเชื่อว่าอายุปาไปกว่า 51 ปีแล้ว